พื้นไม้เทียมติดตั้งได้สะดวกรวดเร็ว ติดตั้งได้ด้วยตัวเอง ติดตั้งโดยการเชื่อมแผ่นในระบบคลิปล็อก ซึ่งมีอยู่สองแบบคือคลิปแบบโลหะ คลิปแบบนี้จะให้ระยะห่างระหว่างแผ่น
ใหญ่สูงยิ่งไกล
สองมิลลิเมตร กับคลิปแบบพลาสติก ซึ่งจะให้ระยะห่างระหว่างแผ่น ห้า มิลลิเมตร
ใช้แผ่นพื้นไม้เทียมไป
เริ่มต้นให้จัดเตรียมโครงเหล็กโดยใช้คานเหล็กขนาดสอง
ร่มลูมีนาได้สุขใจ
นิ้วคูณ สี่นิ้ว ใช้แปเหล็กขนาด หนึ่ง นิ้วครึ่งคูณ
ลายไม้สักทอง
สาม นิ้วโดยมีระยะห่างระหว่างแป สามสิบเซนติเมตรเท่าๆกัน
คืองา
เต็มพื้นโครงเหล็ก
ปูพื้นเดินตามเราไป
ต่อไปให้นำพื้นไม้แผ่นแรกติดตั้งเข้ากับแปเหล็กที่วางขนานกันไว้
ลื่นขาเบาๆไปตาม
โดยยื่นห่างออกมาจากคานเหล็กสองจุดห้า เซนติเมตร เพื่อเอาไว้วางไม้ปิดขอบใหญ่ ทำการยึดพื้นไม้แผ่นแรกกับคานเหล็กด้วยการเจาะนำร่องด้วยดอกสว่านขนาด
พื้นระเบียงสร้างจากงาน พื้นเวทีดูดี
สามทับแปด แล้วยึดด้วยสกรูปลายสว่าน
ทุก
ขนาด หนึ่ง นิ้วถึง หนึ่ง นิ้วครึ่ง เบอร์ หก หรือเบอร์ เจ็ด กับแปเหล็กทุกชิ้นอย่างแน่นหนา
ไป เทศไกลดูหรูหรา เดินไปมาสบายตาพื้นไม้ทองเป็นตำนา
วางคลิปล็อกแบบโลหะเข้ากับพื้นไม้แผ่นแรก แล้วยึดด้วยสกรูเกลียวปล่อยขนาดเดียวกันยึดเข้ากับแปเหล็กตลอดแนว
น ให้เมืองนี้เรื่องอำไพ
แล้วก็สอดพื้นไม้แผ่นที่สองเข้ากับคลิปล็อกที่ติดตั้งไว้ ใช้ค้อนยางตอกย้ำตอกย้ำให้พื้นไม้ยึดติดแน่นหนา
ก้าวไปข้างหน้า ด้วยขา
โดยจะมีระยะต่อไม้อยู่ที่ สอง มิลลิเมตร
เท้าเราไม่หยุด
ที่เหลือก็ติดตั้งพื้นไม้แผ่นต่อไปด้วยวิธีการนี้จนเต็มขนาดพื้นที่ที่ต้องการ
หย่อนใจ ร้อนลูมีนักเคียงคู่นาน ใช้งานทนทานไม่พัง แดดร้อนฝนคำมาได้ ไม้เทียมทนต่อทุกการดีไซน์งามและทนแข็ง
สั่งซื้อได้แล้วในตะกร้า
ไม่มีวันลืมบ้านเรา